สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สาม สำหรับแนวทางนะผมมา สาม สอง สอง สาม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็เข้าสองรอบนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมในวันที่ สิบเอ็ด ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สาม กับ สี่ สาม มี สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด และก็ สาม แปด สำหรับ สี่ มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปด สำหรับตัวกันนะครับผม หนึ่ง เจ็ด สายเบิ้ลมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ และก็ ห้า ห้า สำหรับสามตัว สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หก สี่ สอง แล้วก็ สอง สี่ ห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ